จะกินเมนูไหนดีนะให้ผิวสวย เทรนด์ไวรัลมาแรง Eat Your Skincare ขนม superfood บำรุงผิวสวยจากภายใน มีเมนูอะไรบ้างมาดูกันค่ะ เมนูแรก คอลลาเจนมาร์ชเมลโล่เมนูนี้เป็นมาร์ชเมลโล่นิ่มๆ ที่มีส่วนผสมของ beef gelatin เมเปิลไซรัปที่นำมาตีจนฟู เป็นมาร์ชเมลโล่เด้งดึงน่าทานทั้งได้ความอร่อยและได้เติมคอลลาเจนให้ผิวอีกด้วย เมนูที่สอง Glowy Jelly เจลลี่ผิว glow ที่ผสมผสานเลมอนเข้ากับผงคอลลาเจนและเจลาติน ได้ออกมาเป็นเจลลี่ชุ่มฉ่ำไว้ทานเล่นแล้วก็ดีต่อสุขภาพ ถัดมากับเมนู Retinol Salad ส่วนผสมของแครอทซอสปรุงรสมะพร้าวกระเทียมบดผสานกับเครื่องปรุงต่างๆ ได้ออกมาเป็นสลัดที่ดีต่อสุขภาพจนทำให้ผิวสวยแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ไปพร้อมๆกัน และเมนูที่สี่ Botox Gummy gummy ที่อุดมด้วยวิตามินซีและคอลลาเจนเพื่อผิว glow ใสเต่งตึง มีส่วนผสมของน้ำส้ม น้ำเลมอน และเจลาติน ผสมกันจนออกมาเป็น gummy โบท็อกที่ดีต่อผิวแล้วยังอร่อยด้วย มาปิดท้ายด้วยเมนูที่เพิ่มความสดชื่นให้กับผิว Hydration Popsicle เป็นไอศครีมที่มีส่วนผสมของผลไม้ อย่างน้ำมะพร้าว น้ำผึ้ง น้ำส้ม และ sea salt นำมาปั่นรวมกันแล้วนำไปใส่ในพิณไอศครีม เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำตามได้ง่ายๆ ได้ทั้งความสดชื่นและผิวสวยชุ่มชื้นแน่นอน อย่าลืมเซฟคลิปนี้แล้วไปลองทำตามกันดูนะคะ